เอาทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปในช่วงเสี่ยงโม่เรานะหลังจากที่เกิดเหตุเกิดเหตุแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวครับ
อ่าต้องไปถามกันเลยว่ารู้สึกผันพรือมั่งและอนาคตนี่กังวลอะไรกันมั่งรวมไปถึงจะส่งกำลังใจผันพรือกันมั่งนะคะติดตามพร้อมกันในช่วงเสี่ยงโม่เราค่ะ
รัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ก็ตอนนี้ก็ก็อยากให้ฟื้นฟูเร็วๆนะครับก็ ส่งกำลังใจให้กับ แผ่นดินไหว ในประเทศเราด้วยและก็ต่างประเทศนะครับก็อยากให้ ฟื้นฟูเร็วๆนะครับเอาใจช่วยทุกพื้นที่นะครับครับขอบคุณครับครับผม
ในฐานะคนไทยเกิดแผ่นดินไหว เราก็ มีมูลนิธิกุศลศรัทธาของในเมืองน่ะไปช่วยกัน แล้วก็ มี รู้สึกสงสาร เพราะว่าคนไทยด้วยกัน อยาก จะอยากให้รัฐบาลช่วยฟื้นฟูให้เร็วที่สุดนะคะ
ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ขอบคุณจวงเสียงโมเรานะครับแต่ว่าที่สุราษฎร์ธานีมีอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวน้องยอม
ค่ะ
นั่นคือที่อำเภอไชยานะครับไปเที่ยวหาดหมากำวาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด